สวัสดีค่ะทุกคน คุณยายพามากิน ผลไม้ค่ะ แช่ไว้แต่มื้อเช้านี่ ไปส่งสการมา ฮ้อนเอา ยุงกะหลาย โอ้ย คือฮ้อนแท้ กินแก้ผลไม้แก้เมื่อยค่ะ แก้วินแก้เมีย แดดฮ้อน ลืมแนะนำค่ะ ได้แล้วไปคุณยาย มะละกอค่ะ ส้ม แอปเปิลแดง แล้วก็ฝรั่งค่ะ ฝรั่งบ่โอเคค่ะ ฝรั่งฝาด มะละกอหวาน เอาค่ะ เอาฝนอ่ะ ฝนกำลังสิมาอีก แอปเปิ้ล กรอบดีค่ะ ข้างล่าง เทิงยุงเทิงแมงวันค่ะ เผลอแป๊บเดียวกัดเอากัดเอา ยุงลายตัวดำๆ กัดละคันค่ะ มันอาจจะเป็นส้มแบบนั้นไหมคะ เขาเอิ้นส้มหยัง เลมอนนะ รำคาญยุงเด้บัดนี้ค่ะ แมงวันพร้อม กล้องเบี้ยวบ่คุณยาย อันนี้อร่อย มะละกออร่อย หวานฉ่ำ ส้ม แล้วก็กล้วยส้ม นี่ค่ะ กลืนเบิดทั้งอันนี้เลยค่ะ จิ้มพริกเกลือ ยำกินเลย มันเป็นส้ม มันบ่แม่นส้มเขียวหวานค่ะ มันเป็นส้ม เอิ้นหยังอ่ะ ส้มแมนดารินไหมค่ะ อร่อย อร่อย จิ้มพริกเกลือนิดนึง รสชาติจะออกคล้ายๆ กับส้มเช้ง แต่ฝรั่งบ่ผ่านค่ะ ฝรั่งฝาด ฝรั่งฝาด นี่อร่อย ฮู้แบบนี้ซื้อมาหลายลูกซะก็ดี เอามาจิ้มพริกเกลือค่ะ แต่ฝรั่งบ่ปานใด ฝนกำลังมืดมา นี่ค่ะ จิ้มแบบนี้ ไปส่งสการนะ ฮ้อนฮ้อน คนหลาย แนมทางค่ะ เอาแอปเปิลนี้จักชิ้นกัน แก้เมาวิงเวียนได้ดี ไปหับเด็กน้อยซ้อมบอลค่ะ ยุงหลายเกิน บ้านติดซอย คนเที่ยวหลาย อดแนมทางบ่ได้ ยุงบินตอมหูยิงๆ อยู่ค่ะ สิ่งสุดท้ายคือเปรี้ยว เอาละค่ะ วันนี้คุณยายพามากินผลไม้รวมเนาะค่ะ ไอ้ที่หวานๆ น่ะ เบิดไปแล้ว ไอ้พวกนี้ ไอ้ฝรั่งบ่ค่อยดีค่ะ ฝรั่งสิออกฝาดไหมค่ะ เดี๋ยวแอปเปิลสี่ชิ้นกับฝรั่ง ส้ม เหลือแอปเปิลสี่ชิ้นกับฝรั่ง ส้มกับมะละกอเบิดไปแล้วค่ะ มันแซ่บ ส้มแมนดารินเนี่ย เอามาจิ้มเกลือเข้าท่าดีค่ะ อร่อย ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ฝากกดติดตามคุณยายพาแซ่บ @Nittaya12 ช่องของคุณยายนำแน่เด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ